สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับผมเนี่ยวันนี้แวะ ทานข้าวก่อนนะครับนี่ข้าวผัดพริกแกงหมูป่านะครับผมข้าวผัดพริกแกงหมูป่านะครับ นี่สีก็จะประมาณนี้เลยครับผม อืมชวนเดินตาไหลลงไหลแซ่บๆอ่ะโอเคสวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับผมมาพบกับพรชัยตะกร้ออินดี้นะครับก็วันนี้มาแวะทานข้าวนะครับที่ร้านต้นข้าวนะครับ อ่า มากินข้าวผัดพริกแกงหมูป่านะ พริกแกงหมูป่าครับผม เนี่ย นี่เพิ่ง เอ่อหลังจากเลิกสอนเด็กน้อยอ่าสอนสอนจากเด็กน้อยเสร็จก็เลยแวะมาทานข้าวก่อนนะครับผม มากินข้าวเที่ยงด้วยกันครับพี่น้อง อืม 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 นี่อากาศร้อนๆหน่อยครับ ก็ต้องมีเครื่อง น้ำดับความร้อน นั่นคือโค้กนั่นเอง <laughs> ดับความร้อนต้องหน่อยครับ ไม่งั้นอยู่ไม่ได้ครับผม อืม นานๆเรากินที อร่อยดีครับ หมูป่าครับ ไม่ไม่ได้กินข้าวข้าวเช้าด้วยครับ จัดเตรียมชุดใหญ่ไฟกระพริบ ต้องว่าอะไรห้างงัด อืม เติมน้ำก่อนครับติดคอ <laughs> อืมถ้าใครอยากกินเมนู สดๆร้อนๆ ต้องมาที่ร้านต้นข้าวนะครับ ตึกขาวรับรองถูกใจแน่นอน แอดมิน confirm ครับผม <laughs> มีเมนูให้เลือกเยอะครับผัดกะเพราพริกแกงผัดกะเพราไข่คะน้าหมูกรอบผัดซีอิ๊วผัดถั่วเผ็ดหมูป่าราดหน้ามาม่าผัดขี้เมา หลายอย่างมากครับ แอดมินก็ เป็นสาขาประจำอยู่แล้วครับผม โอเคก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมฝาก เป็นกำลังใจให้กับ แอดมินครับผม จวดกินข้าวด้วยกันครับ